ในป่าเงียบสงบที่เต็มไปด้วยดวงดาว มีแม่เหล็กไฟฟ้าตัวน้อยที่ชอบเปล่งแสง แต่ก็สงสัยว่าสิ่งที่เขาควรทำคืออะไร คืนหนึ่งที่เงียบสงบ เขาสังเกตเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่เดินหลงทางในความมืด เขาจุดแสงน้อยของเขา และบินไปหาเธออย่างอ่อนโยน ช่วยพาเธอกลับบ้านในหมู่ต้นไม้ และความมืดนั้น เขารู้สึกว่าหน้าที่ของเขาคือการเป็นแสงนำทางให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น เมื่อเขาเข้าใจเรื่องนี้ เขาก็เปล่งแสงและส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง ด้วยความสุขใจในหัวใจ เขาได้รู้ว่าเขาคือแสงนำทางที่สำคัญในค่ำคืนนั้น และทุกคนก็ค่อยๆหลับไปด้วยความสงบใจ พร้อมความรู้สึกอุ่นใจและความรักในความมืดที่เต็มไปด้วยดวงดาว ราวกับโลกนี้ถูกห่มด้วยผ้าห่มนุ่มนวลแห่งความฝันที่แสนอบอุ่น